มาชม105ขึ้นเทรลเลอร์ครับ เทรลเลอร์ไม่มีบันไดครับ เป็นเทรลเลอร์ลากรถแมคโครเล็กครับ นี่ครับ กำลังขึ้นอยู่ครับ ตรงตรงตรงลูกพี่ อย่าตกใจนะไอ้หนู
ได้ จองวิ่งเลย
โอ้ โห เดินหน้าเดินหน้า
ว่าทำไมเนี่ย ได้อยู่ พอเสนอ ผมได้ครับ
ครับทีนี้ก็เอารถไถมาต่อครับ อีกเดินหน้าอีก พอพอ พอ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 
ไปต้อง
ก็อันนี้ก็ยรถไทยถอยยรถถอยเสร็จเอารถไทยไปรับน้ำหนักเลย เอาถอยมา เทรลเลอร์ครับ อ้าวต่อเทรลเลอร์ก่อน ยางแบนล้อหลังครับเราจะเอารถไถรับน้ำหนักช่วยครับ จะถอยรถเกี่ยวมาให้รถไถรับน้ำหนักช่วย เอ๊ะใบขับขี่ซื้อบ่นี่ โอเค อีก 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 ติด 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 อีก อีก พอ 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 เรียบร้อยครับ ขึ้นแล้ว